ชุดบาสหน่อยพดโชว์หน่อยพดนี่เฮ้ยจะกินลูกบาสแล้ว นี่เราดูดูดูสเต็ปชายพดนะครับผม หนึ่งสอง นะคางเอาเครื่องรูดเครื่องรูดเครื่องรูด เครื่องสะดุด เครื่องสะดุด <laughs> เอาเอา ค้างค้าง มดอุ้ยไม่เข้าเกือบเข้าเกือบเข้า เอาอีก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 เผื่อเข้าเอ้ย นี่หัดหัดนะต่อไป ฟดเราเครื่องหลุด หนึ่งสอง เอาเอา เครื่องหลุดอีกแล้วเครื่องหลุดอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยเข้าเข้าแล้วอุ้ยเข้าเข้าเข้าเอ้ยเก่ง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  นี่ มามามาดูกันอีกรอบครับผม เก่งเก่งขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูพดเราชุดบ้านอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับค่อยปิดไลฟ์นะผมค่อยลงไลฟ์อ่าเดี๋ยวมาดูมาชมมาชม หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ๋ออ๋ออ๋อ เครื่องโหลดไหมเดี๋ยวมาดูรอบนี้เครื่องโหลดไหมรอบแรกเครื่องโหลดนานรอบสองไม่ค่อยเท่าไหร่มาดูรอบสามครับผม <laughs> ปะปะปะมายอมปะให้เลยโอ้ยเด้งเด้งเอ้ย เอาให้เข้าจากสองลูกไอ้พดเมื่อกี้เข้าไปแล้วลูกหนึ่ง บนสูงบนบนสูงบน โอ้ยตั้งแต่บนสูง เอาเอา เอ้ยเกือบเข้าไม่เข้า <laughs> โอ้ยโยน หนึ่ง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 สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ไป บ่ายมาไม่อาต้องรอชมนะครับต้องรอดูกันนะครับผมเก่งๆขอบคุณครับผมคุณแม่อันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราบ่ายไม่ได้มาหรือมายังไงก็ขอเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งนะครับผมเดี๋ยวแจ้งนะครับผม อืม ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย <laughs> อีน่ารักอ่าโอเคสมมติ โอเคเหรอวะ พอละเหนื่อยครับผมมาเดี๋ยวพดเอาไปพักนะผมพดบ๊ายบายบ๊ายบายอ่า บ๊ายบายไหนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม